อะแฮมอะแฮมอะแฮมสวัสดีค่ะทุกคนพบกับเจเอง Channel กันอีกเช่นเคยแล้วนะคะแกค่ะอ๋อสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเกมแมวไม่ใช่แมวเวล <laughs> Marvel Future Revolution อีกแล้วค่ะแกวันนี้ฤกษ์งามยามดี เปิดเซิร์ฟแล้วค่ะแกค่ะวิ อ่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูบรรยากาศการเปิดเซิร์ฟกันนะคะ แกเราจะมาเดินดูกันนะคะ จะบอกว่าคนเยอะมากอีพีเยอะมากเยอะแบบเต็มแบบเต็มไปหลายเซิร์ฟมากเห็นได้ข่าวว่าตอนเพิ่งเปิดใหม่ๆคือเซิร์ฟล่มไปหลายรอบเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าล่มจริงหรือเปล่าเห็นเขาโพสต์กันแบบกระหน่ำ summer sale มากอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะสำหรับใครที่ จะเล่นกับเจ๊เอาอย่างนี้แล้วอยากเจอเจ๊อะไรอย่างนี้นะคะ เจ๊อยู่เซิร์ฟวากันดา6นะคะ แกวากันดา6นะคะ มาเจอกับซูเปอร์ฮีโร่หญิงคนนี้ได้นั่นเองค่ะแก อ่ะอันนี้เป็นบรรยากาศตอนเปิดเซิร์ฟนะคะ อันนี้เจ๊อยู่ channel ที่1นะอุ้ยก็แบบ เขาเปิด channel มาเผื่อคนเล่นเยอะมากนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยที่เห็นเยอะๆเนี่ยก็จะมีเล่นDoctor Strange แล้วก็เป็นสไปเดอร์แมนเนาะแล้วก็เนี่ย Doctor Strange เพียบเลยลอยแบบผ้าคลุมแบบเยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะ แล้วก็ Black Widow ยังกับกัปตันมาเวลกัปตันมาเวลเห็นบ้างนะ แต่ Black Widow ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่อ่ะอยู่นู่นอยู่นู่นเจอมีอยู่นะคะอ่ะกัปตันมาเวลไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เนาะก็ประมาณนี้อ่ะ ไหนๆก็เข้ามาแล้ว มาเมาส์มอยเรื่องระบบกันดีกว่าสำหรับใครที่แบบยังไม่เคยเล่นมาก่อน หรือเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ไฉไลอะไรอย่างเงี้ยอยากจะรู้ว่าเอ้ยระบบมันดีไหมอะหรือมันแบบมันมีอะไรให้เล่นบ้าง หรือมันควรคู่กับการดาวน์โหลดมาเล่นดีไหมตัดสินใจนิดนึงก่อนจะเคลียร์พื้นที่ในโทรศัพท์อะไรอย่างงี้อะเจ๊จะสละชีพเพื่อชาติมาทำการรีวิวให้ดูกันนะคะแกอะเริ่มเลยเนี่ยสิ่งแรกที่เจชอบเลยสำหรับเกมนี้ก็แน่นอนคือระบบ costume เขาอิ่มมากสำหรับใครที่อยากรู้ระบบ costume เนี่ยเนื่องจาก detail มันเยอะมากจริงๆเจ๊ขออนุญาตแปะลิงก์ไว้ข้างบน ตึงตึงข้างบนนี้นะคะ กดเข้าไปดูได้เลยนะจ๊ะอ่ะ costume เนี่ยบอกได้เลยว่าเกมเนี้ย ไม่ต้องเติมก็หาได้จริงๆ costume นะเกมมีแจกเรื่อยๆแจกแบบ ไม่ไหวอ่ะแจกแบบเปิด auto ก็กระเป๋าเต็ม เอาจริงๆ เปิด auto ก็กระเป๋าเต็ม แจกแบบเยอะมาก แต่ว่าจะขึ้นอยู่กับดวงชะตานะคะว่าใครจะสุ่มได้ชุดไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเจ๊ได้อยู่ อ่ะ อย่างเจ๊อย่างเงี้ย ไปทำ quest มา อ่ะ เจ๊ได้มากล่องนึงอะไรเงี้ย เจ๊ก็เปิดปุ๊บ ได้รองเท้า เห็นไหม ได้รองเท้าสีฟ้า <laughs> เสื้อสีแดงไม่เข้ามากแม่ ก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยระบบ costume เขาดีมาก แล้ว costume เขาเยอะเยอะแบบเยอะจริงๆนะคะแล้วยิ่งไปกว่านั้นคือเราสามารถทำการดีไซน์ costume ได้นะคะ สามารถใส่ชุดไหนออกไปรบก็ได้โดยไม่ส่งผลกระทบต่อค่า พลังโจมตีหรือค่า CP พลังรบของตัวละครนะคะ เพราะว่าเราสามารถนำ costume อุปกรณ์สวมใส่เนี่ยใส่เพื่อเพิ่ม status ของตัวละคร แต่ว่าไปใส่ costume ตัวอื่นได้ให้มันแสดงผลเป็น costume ตัวอื่น ทุกๆ ชุดเกราะที่เรา drop ได้มา มันจะถูกจัดเก็บเป็นคอลเลกชันของเราค่ะแก เป็นคอลเลกชันในตู้เสื้อผ้าแบบนี้ ตอนนี้จะได้ทรงผมมา2ทรงเห็นไหม เป็นทรงที่ลงทะเบียนได้เสื้อมา3ตัว แล้วก็ได้รองเท้ามา อุ้ยได้รองเท้าเยอะอยู่นะ ได้รองเท้ามา1 2 3 4 5 คู่แล้วนะแก อุ้ยเลิศมากใส่ไปเลยเพื่อความแฟนตาซีนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็มีจากทำ quest นะคะ มีเขาเรียกว่าจากการ craft นะคะ แล้วก็ เติมกาชาสุ่มเอาในร้านค้าก็มีนะ ก็จะมีในส่วนของลุ้นระดับ rare ด้วยนะคะ ระดับ rare ของ costume เนี่ยก็จะได้เป็นเขาเรียกว่า ได้เป็น costume ที่มีสีมีเฉดสีที่ดูแบบสวยเงาดูสวยดูสวย แล้วก็อาจจะมี status ที่มันแบบดีขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ แกก็ดีกว่าปกติอะไรอย่างนี้นะ แต่สำหรับใครที่แบบไม่อยากสุ่มอะไรอย่างเงี้ยจะเก็บสะสมชุดเอาไว้เยอะๆ แล้วเอาไปผสมเป็นชุดใหม่ก็ได้ โดยเราที่เราจะไม่เสียคอลเลกชันชุดเดิมไป อันนี้คือเอาใจแฟนมาเวลอย่างเรามากเลยค่ะแกอะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ NPC ขายเสื้อผ้าเห็นไหม เขาขายอยู่มาซื้อได้ เก็บตังค์มาซื้อได้แต่ตัวชิ้นละ60,000เหมือนจะแพงแหละ แต่เล่นไปนานๆก็เงินเยอะเองนะคะ เงินจะแบบไม่มีอะไรให้ทำนะคะ เงินคือแบบไม่มีอะไรให้ใช้จ่ายเงินล้นอะไรอย่างนี้นะ ก็เอามาซื้อได้นะคะ ซึ่ง NPC ขายชุด costume เนี่ยจะมีทั่วเมืองทั่ว map ที่เราไปทำ quest เลยนะแก ในเมืองก็มีใน map ก็มีอะไรอย่างเงี้ย แต่ละตัวก็จะมีการขายชุด costume ที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าซื้อได้แค่1ครั้งต่อหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะ ซื้อแล้วซื้อเลยอะไรเงี้ยมาซื้ออีกไม่ได้แล้วนะ ไปเราไปดูระบบคร่าวๆกันดีกว่านะคะ ว่าระบบภายในเมืองมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวพาเดินชมกันเลยนะคะสำหรับผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นเก่า ผู้เล่นเก่า ผู้เล่นเก่าจะชมทำไม อ่ะ เริ่มจากตู้นี้ก่อนนะคะ ตู้นี้มันจะเป็นตู้ผสม costume นะคะยังเปิดไม่ได้นะ มันจะเป็นอุ๊ยมีหัวข้อใหม่มาด้วย อันนี้ยังไม่รู้ทำอะไรได้ มันจะเป็นการนำอุปกรณ์ costume ที่เราไม่ใช้แล้วมาผสมกันเพื่อเป็นระดับ costume ที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ เราจะสุ่มเป็น costume สีใหม่ เฉดใหม่ให้เราด้วยนะคะ บอกกับค่า status ที่สูงขึ้น แต่เหมือนเดิมชุดเก่าคอลเลกชันเก่าของเราก็ยังอยู่ แต่เราจะได้ชุดใหม่เข้ามาเพิ่มอีกด้วย เลิศมากประมาณนี้เนาะ อ่ะ สำหรับตัวนี้มันจะเป็นตัวผสมคอนะคะ ผสมคอก็คือมันจะเป็นคล้ายๆกับเป็น rune เป็นหินผลึกนะคะ เอาไว้สำหรับฝังในชุด ว่างั้นเถอะก็หินตัวนี้มันจะช่วยเพิ่มค่า status ต่างๆ ให้กับชุดของเรานั่นเองนะคะ ใครมีหินระดับต่ำๆก็สามารถนำมาผสมได้ที่นี่นะคะ เพื่ออัปเกรดให้เป็นระดับที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะแก อ่ะเราไปดูตู้ต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะ ตู้นี้ก็ดีมาก ตู้นี้เป็นกาชา เป็นกาชาระบบ เรียกว่าสั้นมันเป็นกาชานะคะ ยังเปิดไม่ได้เหมือนกัน ตู้เนี้ยเราจะต้องระหว่างเราไปทำ quest ที่เมืองเนี่ย มันจะมีหีบสมบัติให้เราเปิดตาม map ซ่อนอยู่ตาม map ด้วยนะคะ พยายามเก็บกล่องเก็บของที่มันอยู่ตาม map ให้ครบ ซึ่งของที่ได้จากหีบสมบัติเนี่ย มันจะมีพวกวัตถุดิบในการผสมเหรียญ เสร็จแล้วเราก็มาผสมเหรียญกาชาที่ตู้นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะสามารถสุ่มกาชาในตู้นี้ได้นะคะ แกเรียกว่ากาชา ซึ่งในแต่ละรอบเนี่ยมันก็จะมีของที่แตกต่างกันประมาณ 5 ชิ้นนะ ก็อาจจะเป็นของงูงูปลาปลาไปจนถึงชุด costume นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าในช่วงเวลานั้นจะมีกาชาอะไรให้สุ่มบ้าง มันจะมีรายการแสดงขึ้นมา ถ้าเราไม่ชอบเราก็รอให้มัน refresh เวลาใหม่แล้วมาสุ่มได้ แต่ระหว่างนี้เราก็ไปเก็บเหรียญไปเก็บอุปกรณ์มาทำเหรียญนะคะ ได้นะคะ แก มาทำเหรียญรอไว้ได้อะไรประมาณนี้ดีเวอร์ ไปดู ตู้ต่อไปกันบ้างดีกว่าโอ้ยตู้เยอะมาก ตู้นี้ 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 ตู้นี้เวิร์กช็อป ตู้นี้เป็นตู้สำหรับ craft นะ สามารถ craft ยา craft material ต่างๆ ได้ครับ อุปกรณ์แบบการสร้างต่างๆ ได้หรือ craft กล่องสุ่ม costume ได้นะคะ จะเป็นกระเป๋าสุ่ม costume ระดับต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มา craft ตู้นี้ได้นะคะอ่ะสำหรับวัตถุดิบที่จะมา craft ตู้นี้ก็ได้จากการทำ quest บ้างแหละ ได้จากการเปิดหีบสมบัติใน map บ้างแหละนะคะ แล้วก็เก็บของที่มันมีให้เก็บพวกคริสตัลใน map อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปเราจะไปดูอะไรดีอะ skill แล้วกัน skill แล้วรับตัดตอน skill เกมนี้ เจค่อนข้างที่จะชอบอยู่นะคะ ให้คะแนนเยอะอยู่ประมาณ 8-9 คะแนนแล้วกันเนาะอ่ะชอบตรงที่ว่า skill ของเกมนี้มันไม่เหมือนเกม MMO อื่น ตรงที่ว่า skill เกมนี้นอกจากมันจะปลดล็อกตามระดับเลเวลแล้วใช่ไหมนอกจากนั้นเนี่ยยิ่งตัวละครของเรามีการเติบโต หมายถึงว่าตัวละครของเราเนี่ยมีเลเวลที่สูงขึ้นสูงขึ้น รูปแบบ skill ตัวเดิมอ่ะมันก็จะมีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์เปลี่ยนอะไรตามทักษะของตัวละคร ตามความเติบโตของตัวละครไปด้วยเลิศมาก มันจะต่างจาก MMO ทั่วไปที่แบบว่าถ้าเราใช้เรียอัพ skill นี้แล้ว skill ก็จะเป็น skill action นี้แหละไปจนจบเกมเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่ไม่ใช่เดี๋ยวกดให้ดู นะจ๊ะอ่ะ อย่างเช่น skill นี้เห็นไหม อ่ะจะเป็น skill พุ่งไปต่อยใช่ไหมพอเจเลเวล25ปุ๊บเนี่ยเจสามารถอ่ะเปลี่ยนมาใช้รูปแบบ skill นี้ได้ ก็จะเป็นต่อย แต่ก็จะเป็นแบบว่าทำให้ศัตรูกระเด็นออกไปด้วยเห็นไหม skill มันจะเริ่มค่อยๆ มีความอลังการขึ้นเห็นไหมบินเข้าไประเบิดตอนเลเวล44 พอตอนเลเวล63 skill เดิมก็จะเปลี่ยนเป็นทำให้เราแบบบินขึ้นฟ้าแล้วทุบพื้นลงมา แบบนี้เห็นไหมเออแล้วมันก็จะปลดล็อกตามเลเวลไป มี skill ทั่วไปที่ปลดล็อกตามเลเวลและ skill มันก็จะเติบโตตามนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นแล้วก็คิดว่าแบบอุ๊ย skill ช่วงแรก ๆ มันจะบ้งๆหน่อย มันจะแบบงงๆเอฟเฟกไม่หวือหวาไม่แบบเป็นความมาเวลเลยอะ่ะ เราต้องเติบโตก่อนนะคะ เราต้องมีเลเวลที่สูงก่อน ก็คือสะสมความเก่งตัวละครเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราช่วงประมาณ 40เลเวลประมาณเลเวล40 ขึ้นไปเนี่ย เราจะเริ่มเห็นความแบบ อู้ฟู่ของตัวละครแล้ว เราจะเริ่มเห็นความแบบ อลังการงานสร้างแล้ว เพราะว่าจะมี skill หลายๆ skill ที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆ นั่นเองค่ะแก skill เราก็จะเริ่มมีความแบบ คอมาเวลชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแบบเหมือนในหนังอะไรอย่างเงี้ยมีความอลังการยิ่งใหญ่เว่นเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แกเออ ก็เลิศดี นะจ๊ะ อันนี้ก็ F ไว้นะคะ ส่วน skill เนี่ยเราสามารถทำการเขาเรียกว่านำมาตั้งได้นะว่าเราจะใช้ skill ไหนนะ skill มีค่อนข้างเยอะมากนะคะ เราต้องเลือกให้ดีนะคะว่าจะใช้ skill ไหนใช้เอฟเฟกแบบไหนในการลงดันในการ PVP ในการตีมอนอะไรอย่างนี้นะคะแก ซึ่งสถานะบางอย่าง skill บางอย่างเนี่ยมันก็เอื้อไปในทาง PVP สถานะบางอย่างมันก็เอื้อไปในทางลงดันอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ใครจะ adapt ใช้นะคะตรงข้อมูลส่วนลึกก็ศึกษากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเนาะ <laughs> อ่ะค่อยว่ากันนะจ๊ะอ่ะมาดูการอัปเกรดของตัวละครบ้างว่ามีอะไรบ้างนะ ก็มีชุด costume เนาะเหมือนที่เรารู้กันก็คือว่านำ costume เนี่ยไปผสมเพื่อให้ได้ costume เกรดที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Battle Badge จะเป็นเหมือนหิน rune เปรียบเทียบว่าเหมือนหิน rune ไปเพิ่ม status ของตัวละครก็แล้วกันนะคะแกอ่ะสามารถไปลงดันเพื่อที่จะ drop เป็นเกรดที่สูงกว่ามาใส่ให้ตัวละครได้นะคะ อ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Omega Card ตัวนี้มันจะเป็นการ์ดเป็นการ์ดแบบนึกถึงเกม Ragnarok ประมาณนี้แล้วกันเป็นการ์ดที่มีค่า status อย่างนี้นะคะ มันก็จะมีพวกการ์ด rare การ์ดอะไรอย่างนี้นะคะ ที่มีค่า status ที่สูง สามารถเอามาใส่ให้ตัวละครได้นะคะ ก็หาจาก dungeon ก็มี drop เหมือนกันนะคะ หรือว่าสุ่มจากกาชาก็มีเหมือนกันนะคะ ก็คือเขาค่อนข้างที่จะเอื้อให้กับทั้งสายแบบสายขยันแล้วกันจะเรียกสายฟรีก็ไม่เต็มปากเรียกว่าสายขยันดีกว่า ถ้าสายขยันหรือว่าสายเติมก็เก็บได้ไม่ยากนั่นเองค่ะแกอ่ะส่วนอันอื่นนี่ก็จะเป็นระบบพวก enchant พวกแบบ manage core พวกแบบฝังหินในอุปกรณ์อะไรอย่างนี้นะคะแกแล้วก็ มีระบบตัวนี้ อันนี้เหมือนจะเพิ่งมาใหม่นะเจ๊ในเซิร์ฟ test เจ๊ไม่เห็นนะ ตอนที่เจ๊เล่นเซิร์ฟ test นะ มันเหมือนกับเป็นการอัพ ค่า status เป็นแบบผังแมงมุม หรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะ หรือว่ามันจะเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ มันเป็นเหมือน quest เป็นความสำเร็จแล้วเราก็จะได้ reward เหรอ อ๋อ มันเป็นเหมือนกับไอ้นี่เนี่ยไม่ใช่ skill เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น achievement นะคะ แล้วก็จะได้รับตามนี้นะคะ สามารถมาเหมือนกับมาทำ quest ตามเงื่อนไขได้เห็นไหม ก็ประมาณนี้นะคะ 100 เห็นไหม squad level 100 ก็จะได้รับ armor จะได้รับกล่องอวตารสีม่วงไปอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ดี เฮ้ย อันนี้ดีอ่ะ เป็นค่าแบบค่าความสำเร็จให้ทำอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นสายแบบขยันขันแข็งจริงๆนะ กดรับของก่อนนะ on อยู่เฉยๆก็ได้ของ งงมากแม่อ่ะ ไปอุ้ยได้ชุดใหม่ ดวงดีมาก อุ้ยขอเปลี่ยนก่อนผู้ชมนี่ไง ถึงแม้ว่าเราจะ drop ได้ชุดที่มีค่าพลังที่ต่ำกว่า ใช่ไหมเราไม่ต้องมาใส่สวมใส่เป็นอุปกรณ์ แต่เราจะใช้เป็น costume ในการแสดงผล เราก็เข้ามาเปลี่ยนได้ โอ้ มีความเลิศไปอีก นี่เห็นไหมได้ชุดนี้มาเป็นไง อันนี้ชุดที่แจกได้ชุดนี้มา อุ้ยได้เสื้อมาใหม่ แต่ว่าก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะใส่เสื้อเดิมดีกว่า ใส่เสื้อนี้ดีกว่า เสื้อนี้ดีกว่านะคะ แกปะทีนี้เราไปดูระบบอื่นๆกันบ้างดีกว่า นอกจากนี้มันก็จะมีระบบลงดันเนาะ ลงดันก็จะมีลงดันแบบ dungeon ปกตินะคะ ที่ลงกับทีมประมาณ 4 คนอะไรเงี้ย รวมไปถึง dungeon ที่เป็นค่อนข้างที่จะเป็น raid เป็น challenge อันนี้เจ๊ยังเล่นไม่ถึงจะไม่แน่ใจว่าลงได้กี่คน แต่ลงได้ แต่บอสค่อนข้างที่จะโหด แล้วก็มีความท้าทายมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็มีเป็นให้เราทำการร่วมมือกับคนในทีม 4 คนนะคะ เพื่อที่จะทำภารกิจใดภารกิจหนึ่ง ซึ่งมันจะสุ่มให้แต่ละวันจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่น บางวันจะเป็นภารกิจแบบไปช่วยเหลือคนในเมืองไฮดรา บางวันจะเป็นแบบกันฐานจากเหล่า monster ที่มาโจมตีอะไรเงี้ย หรือบางวันก็จะเป็นแบบเอาชีวิตรอดจาก wave มอนที่เข้ามาปะทะเราเรื่อยๆ ประมาณ 4-5 wave ประมาณนี้แหละมั้ง โอ้ก็ดีอยู่นะ มีอะไรให้ทำเพลินๆเยอะแยะมากมายนะสำหรับ Arena ก็จะมีตั้งแต่ Omega War ก็จะเป็นแบบแบ่งทีมตีกันเนาะ แล้วก็มีแบบ PVP 1-1 นะคะ แล้วก็เป็นแบบประมาณกี่คนวะจำไม่ได้แล้วแต่หลายคนอยู่เป็น 10 ขึ้นไปอ่ะ คือเยอะมากนะคะ แล้วก็มี Dark Zone Dark Zone นี้จะเป็นแบบว่า ชนะให้มันเหลือแบบเหลือคนสุดท้ายเอาชีวิตรอดอะไรแบบนี้เนาะยังไม่เคยเข้าไปลองแต่น่าลองอยู่เดี๋ยวไปเก็บเลเวลกันอะไรอย่างนี้อ่ะ ก็ประมาณนี้ลงดัน เยอะระบบ dungeon ค่อนข้างที่จะสนุกอยู่นะคะ ตรง Special Operation ก็ค่อนข้างสนุกอยู่เพราะมันเป็นภารกิจให้ทำแบบ มันไม่ได้มีแค่ดันที่แบบว่าทำให้เราแบบลงไปแล้ว แล้วก็ตีตีให้จบดันมันยังมีดันที่ให้เราลงไปแล้ว เราต้องทำภารกิจนู่นนี่นั่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยซึ่งมีความสนุกนะฮะแล้วก็ระบบ dungeon ก็มีสามารถสุ่มปาร์ตี้ได้เช่นกันนะ ดันระดับล่างๆ แรกๆเนี่ยถ้ามีตัวเลเวลสูงๆมาแบกก็ผ่านได้ไม่ยากเย็นหาของได้ง่ายๆ ส่วนของจะ drop ดีไม่ดีขึ้นอยู่กับดวงชะตาจ้ามา แต่ต่อไปเราไปดูพวก world กันดีกว่า world map นี่จะเป็นโลกเลยเห็นไหม มันจะค่อยๆปลดล็อกตาม quest เนื้อเรื่องที่เราไปนะคะแก ซึ่ง world map 1 world เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็นประเทศเลยก็ว่าได้อย่างเช่น New Stark City อย่างเงี้ย นะคะ เราไปก่อนปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะมีเป็นเมืองย่อยๆอีก 4 เมืองอยู่ใน map นี้เลย เออเลิศมาก เดี๋ยวให้ดูแผนที่ เดี๋ยวเรา warp ไป ปึ๊บ warp ไปก่อน ไปค่ะ มาละเห็นไหมก็แผนที่ก็ประมาณนี้เหมือนจะแคบนะต่อหนึ่งเมืองต่อหนึ่ง minimap เล็กๆเหมือนจะแคบนะ แต่เอาจริงๆสเกลเขาค่อนข้างที่จะแบบ ใหญ่มากกว้างกว้างแบบกว้างมาก บางทีอ่ะมันบาง map อ่ะมันจะมีบอส map เกิดด้วยนะคะ ซึ่งบางทีก็ไปตีไม่ทัน <laughs> ไปตีไม่ทันจริงๆ เออ ซึ่งมันแบบว่ามันตียากมาก มันแบบมันเข้าไปไม่ทัน คนเขารุมตีหมดนะคะ ซึ่งมันอยู่ไกล มันค่อนข้างที่จะไกลมากนะคะ ระบบนี้เราสามารถใช้ตัวละครในการบินได้ อุ๊ย โดน quest นี่เราสามารถบินได้แบบนี้เดี๋ยวบินพาไปดู ก็บินตาม map ไปเรื่อยๆ เห็นไหม มันค่อนข้างที่จะแบบไกลมาก เยอะมาก นี่ กว้างมากเนี่ยมันจะมีคริสตัลเก็บแบบนี้เห็นไหมต้องอย่าลืมมาเก็บด้วยนะคะ เออ ต้องคอยเช็คดีๆนะ ตัวละครมันไม่ได้บินมาเก็บให้เองนะแก ต้องคอยเช็คดีๆ มันก็จะได้ของในการแบบอัปเกรดชุด ในการแบบว่า evo ชุด แล้วก็เป็นของที่เอาไว้สำหรับทำเหรียญกาชาจะเป็นกล่อง เดี๋ยวเจ๊บินหาก่อน จะมี quest เขียวด้วยนะ เป็น quest ย่อย quest หลักจะเป็น quest ม่วง ส่วน quest ทองเป็น quest ที่มีเวลาจำกัดต้องรีบทำ นะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำเนี่ย ได้ quest มาละ quest ทอง ส่วนใหญ่ quest ทองจะ drop ของค่อนข้างดีนะ เจคิดว่า นี่มันจะเป็นกล่องแบบนี้ เห็นไหม แล้วเราก็เก็บ ปึ๊บ เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็น quest ขอโทษ เห็น โอ้ยอยู่นู้นอยู่นู้นเจอแล้วเจอแล้วนู่นกล่องนู้นกล่องนู้นใช่ใช่แหละมันเป็นกล่องแบบนี้ นี่ไง เก็บค่ะ ป๊าบ เรียบร้อยเห็นไหมเราก็จะได้อุปกรณ์มา1ใบเป็นแบบนี้เห็นไหมใช้สำหรับการสร้างเหรียญไว้สุ่มตู้กาชาตู้นั้นได้นะคะอ่ะแล้วก็พวก quest เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ Open World เนาะแล้วก็ทำตาม quest ไปเลยนะคะ เกมนี้เจดีอย่างหนึ่งเจชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันเอาใจสายที่แบบกดเล่นเองด้วยนะคะ เนื่องจากเกมมันมี auto ไง บางคนก็อยากจะกดเล่นเองใช่ไหมเกมนี้กดเล่นเองก็สนุก กดเล่นเองก็สนุกดูความ action ของตัวละคร หรือว่าจะกด auto แบบเบื่อแล้วก็กด auto ได้นะคะ แต่ quest เนี่ยเก็บมอนไม่เยอะตีมอนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อยู่ในระดับที่แบบว่าสามารถกดเล่นเองเพลินๆได้สนุกดีอะไรเงี้ย บางคนเห็นตัวละครเห็นแบบเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยเห็น action มันน่ากดอะไรเงี้ยก็มีความแบบอยากกดเองใช่ไหมล่ะ เขาก็มีเอื้ออำนวยต่อสายที่แบบอยากจะเล่นเองขึ้นมาเงี้ยเจ๊ก็ชอบกดเองเพลินๆไปเห็นไหมเห็นไหม หรือถ้าเราแบบทำ quest เสร็จแล้วเราก็กดที่ตัว quest เลยนะคะมันก็จะ มีการนำทางให้เราบอกเราว่าต้องไปตีตรงไหนเราก็เดินไปได้ เห็นไหมเหมือนการเล่น MMO แบบที่เล่นเองโดยไม่กด auto อ่ะคือสนุกมากนะคะซึ่งบางเกมที่มันมี auto อ่ะมันจะค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยเอื้อต่อการเล่นเองมากเท่าไหร่นะคะแบบ ต้องไปตีมอนตรงไหนวะงงถ้าเดินเองคืองงแต่อันนี้เขาจะมีแบบนำทางให้เราเห็นไหม เราสามารถไปเองได้เห็นไหมหรือจะกด auto ไปก็ได้สำหรับสายขี้เกียจนะคะสำหรับสายขยันเล่นอยากจะอินแนะนำกดเองสนุกนะคะแล้วยิ่งเลเวลปลายๆอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างที่แบบ สนุกอยู่ ไปตีมอนกัน มันก็จะมีบอกว่าตีกี่ตัวเห็นไหมอย่างละ5อย่างละ6ตัว สามารถตีมอนแย่งกับเพื่อนได้นะถ้าเราได้มีการแบบตีมอนตัวเดียวกันอย่างเงี้ยเราก็จะได้ quest ตัวนั้นด้วยนะคะถึงแม้ว่าเขาจะมาตีมอนเราตายก็ตามอะไรอย่างงี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขาตีมอนตัวนั้นตายก่อนที่เราจะไปตีเราจะไม่ได้ quest นะจ๊ะอ่ะหรือจะแบบตั้งปาร์ตี้กับเพื่อนมาตีก็ได้นะคะแล้วแต่ใครสะดวกหรือใครเป็นสายแบบ เดียวๆอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน เจเล่นกัปตันมาเวลอยากลองเล่นมากชอบความ powerful ของนางมาก ตีไปเลิศเห็นไหมเราก็เก็บ quest ไปให้หมด โอ้ยคนเยอะมากสำหรับใครที่คิดว่าแบบอุ๊ยคนเยอะตีมอนไม่ทันเปลี่ยน channel ตรงนี้ได้นะจ๊ะนี่นะหรือใครหาเพื่อนไม่เจอลองเช็ค channel ดูตรงนี้นะคะว่าเพื่อนอยู่ channel เดียวกับเราไหมนะเนื่องจาก1เซิร์ฟเนี่ยเขาจะซอยย่อยเป็นหลาย channel มากให้เราสามารถข้ามไปเล่นระหว่าง channel นู้น channel นี้ได้นะคะแกจะได้ไม่ต้องหมดปัญหาที่แบบว่าเซิร์ฟนี้คนล้าง channel นี้คนล้างอะไรอย่างนี้เนาะเราก็อยู่กันแบบ ข้าม channel ไปหากันได้หรือแบบใครอยากจะเล่นแบบเงียบๆส่วนตัวหน่อยก็ไป channel หลังๆก็ได้นะคะแกอุ๊ย ulti พร้อมแล้วอยาก ulti อ่ะเดี๋ยวดู action ulti นะ ไปตรงมอนก่อนโอ้ยเขาตีหมดเลยอ่ะ เขาตีหมดเลย นี่ นี่นี่ระเบิดพลังเลิศมากนี่คือสตอร์เอ้ยนี่คือสตอร์ไม่ใช่เล่นสตอร์ไมพีนี่คือกัปตันมาเวลนะคะเลิศมาก เป็นไงสวยมากเห็นไหม แต่ถ้าเรามองเป็นมุมมองแบบ 3D มุมมองแบบข้างหลังอย่างเงี้ยมันจะมีบางทีมันจะทำ action skill ให้เราดูด้วยนะคะ action skill สวยๆเนาะแต่ถ้ามองจากด้านบนมันจะไม่ค่อยเห็น action skill ที่แบบสวยงามเท่าไหร่ก็แล้วแต่ใครชอบก็แล้วกัน นะคะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมได้บรรยากาศเหมือนกับเกมพวกแบบเกมซูเปอร์ฮีโร่บนคอมพิวเตอร์เมื่อก่อนมันเคยมีเกมแบบแนวประมาณนี้อะไรอย่างงี้นะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยธีมเกมนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะเป็นธีมที่อยู่ในเรื่องของการต่อสู้เนาะ ตี ตีมอนลงดันนะคะเก็บเวล PVP สงครามจะเป็นการแบบ เน้นต่อสู้เป็นหลักนะคะ จะได้ไม่ได้มีความมโนแบบว่ามีบ้านอยู่ มีแบบต้องทำอาหารต้องทำแบบตัดไม้ตัดฟืน มีระบบดำรงชีพอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ใส่จุดนั้นมานะคะ เขาเน้นความแบบสู้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยากหาเกมที่แบบว่ามันๆตีอะไรมันๆก็เกมนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกเหมือนกันนะเล่นเพลินๆสนุกอยู่นะคะเพราะว่าด้วยความที่ทุกอย่างในเกมนี้เขาคงไว้ในความธีมของ Marvel เนาะแฟน Marvel คือจะอินมากนะคะสำหรับคนที่ไม่ใช่แฟน Marvel ก็อาจจะอินหรือเปล่าอันนี้จะไม่ชัวร์นะแต่แฟน Marvel ก็ค่อนข้างที่จะอินมากเพราะมันจะค่อนข้างที่จะอิ่มกับพวกแบบตัวละคร monster มันจะเป็นตัวที่เรารู้จักแล้วเคยเห็นทั้งในตัว comic หรือในภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแกอะแล้วเราก็ได้สวมบทเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวนั้นๆเจ๊ว่าอนาคตอะนางต้องเอาตัวอื่นๆมาแน่นอนเลยอะเจ๊อยากเล่น Scarlet Witch อะเขาจะเอาเข้ามาไหมเจ๊จะรอวันที่เขาเอาเข้ามานะคะหวังว่าเขาจะเข้ามาเนาะสายพลังจิตอะไรอย่างนี้นะอยากเล่นอยากไปมั่นหน้าอยากไปเล่นแบบมีพลังจิตอยากไปยกคนใน PVP เลิศมาก ด้วยความที่ skill มันค่อนข้างที่จะมีความวุ่นวือแล้วมีเอกลักษณ์เฉพาะของตัวละครของฮีโร่ตัวนั้นๆนะมาทำให้ PVP มันมีความแบบ ดู real ดูสมจริงขึ้นดูแบบ อย่างเหมือนสู้กับไอรอนแมนอย่างเงี้ยไอรอนแมนก็จะอารมณ์แบบยิงขีปนาวุธจะอารมณ์แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะแบบมีความแบบ skill แรงอะยิง missile ยิงเลเซอร์ skill นางที่ยิงมาแต่ละชุดคือแรงตามแบบตามสไตล์นางอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแบบ แก้ทางกันแบบมันอยู่นะคะแกต้องลองอะไรอย่างนี้นะอ่ะ ก็ประมาณนี้นะอ่ะ ก็ต่อไปก็แนะนำคลาสคร่าวๆก่อนแล้วกันก่อนจากกันวันนี้นะคะแกเดี๋ยวเจ๊ขออนุญาตไปเก็บเวลก่อนนะคะจะยังไม่แบบ stream อะไรทั้งนั้น <laughs> ขออนุญาตไปเก็บเวลได้สักพักหนึ่งก่อนเดี๋ยวเรามา stream เล่นกันอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะ สำหรับคลาสนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด เดี๋ยวเราไปดูมีคลาสอะไรบ้างสำหรับคนที่ยังไม่ได้โหลดเข้ามาเล่นเนาะเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็จะมีกัปตันอเมริกานะคะกัปตันอเมริกาเนี่ย ถ้าเปรียบเหมือน MMO ทั่วไปเนี่ยก็เหมือนเปรียบเสมือนแท้งนะคะเป็นเสมือนแท้งจะมีความสามารถในการดูดซับ damage และสะท้อนพลังได้เปรียบเสมือนแท้งนะแต่กัปตันอเมริกาเนี่ยจะไม่สามารถทำการบินได้นะคะแต่จะมี skill ที่สามารถวิ่งเร็วกว่าคลาสอื่นๆนั่นเองค่ะมันมี skill วิ่งอ่ะ ดี นะคะต่อไปก็กัปตันมาเวลนะคะกัปตันมาเวลเนี่ยก็เปรียบเสมือนเจ๊ให้นิยามเป็นคำว่า fighter กันแล้วกันก็อารมณ์แบบ เป็นแทงผู้หญิงก็แล้วกันแต่นางก็ไม่เชิงกับแทงมากไม่เชิงกับหนามากแต่ออกไปทาง damage นะคะแล้วก็มีการ burst damage นะคะแล้วก็ความแบบลุยๆนิดนึงเป็นแบบอารมณ์แบบ fighter นะคะประมาณนี้นะจ๊ะถ้าใครจะเล่นเนาะ ต่อไป Spider-Man Spider-Man นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับเกม MMO ก็คือเป็นสาย Assassin นั่นเองค่ะแกเป็นสาย Assassin เน้นความว่องไวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ Spider-Man เนี่ยจะค่อนข้างหนักไปทาง CC มี CC เยอะนะคะ ด้วยความที่นางพ่นใยได้ นางจะสามารถจับตึงดึงศัตรูอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแก แล้วก็มีความคล่องตัวสูง แต่จะตัวบางนิดนึง ต่อไปนาตาชาโรมานอฟนะคะ คุณแม่ของเรา นาตาชาเนี่ยมันก็จะเป็นแนวแบบเป็น assassin นั่นแหละแก เหมือนคล้ายๆเป็นก็เหมือนสไปเดอร์แมนเป็น assassin เหมือนกันนะคะ ก็เหมือนกับเป็น assassin ผู้หญิงว่างั้นเถอะถ้าเทียบกับ MMO เนาะ แต่นางจะเน้นเป็นความแบบว่องไวนะคะ ความประชิดตัวอะไรอย่างนี้นะ นางจะมี skill หายตัวลอบสังหารอะไรอย่างนี้นะคะ จะไม่ได้หนักไปทาง CC แต่จะหนักไปทางเขาเรียกว่าความแบบ อุปกรณ์นางอะทั้งหายตัวทั้งระเบิดทั้งปืนอะไรอย่างนี้จะมีความไฮเทคจะมีความแบบเป็นธีมสายลับ จะมีความแบบเน้นแบบประชิดตัวได้เร็วหายตัวอะไรเงี้ยลอบสังหารนะจะประมาณนี้นะคะ อ่ะ ส่วน Iron Man Iron Man เจให้เป็น นิยามประมาณเป็น carry แล้วกันเป็นสาย carry นะคะ ก็สำหรับ Iron Man เนี่ยจะเน้นเป็นยิงระยะไกลนะคะ แต่ว่าจะเน้นเป็นการยิง skill แบบ skill ใหญ่เป็นการ burst damage เนาะยิง beam ยิง เขาเรียกว่ายิงจรวด ยิง missile อะไรอย่างนี้นะคะ แกจะยิงแบบเป็นชุดใหญ่บึ้มบึ้มบึ้มประมาณนี้นะจ๊ะ อ่ะ ต่อไป Doctor Strange Doctor Strange เนี่ยจะเป็นสายเวทแน่นอนสายเวทแน่นอน 100%นะคะ จะเป็นเวทที่ค่อนข้างที่จะทำ CC พอสมควรนะ ส่วนใหญ่ CC นางจะเป็นเกี่ยวกับการหยุดเวลา slow เป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แกหรือว่าการแยกร่างอะไรอย่างเงี้ยนะนางจะเป็นแบบ คล้ายๆเป็น illusion น่ะ เป็นแบบเวทมนต์มายาประมาณนี้นะคะ เป็นเวทมนต์กาลเวลามายาประมาณนี้นะคะ แกอ่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือ Star-Lord Star-Lord เป็นสายยิงเหมือนกันนะ เป็นสายแบบเป็นสายยิงนะคะ เป็นสายยิงไกลว่างั้นเถอะนะคะ แต่จะต่างจากตัว Iron Man นิดนึงตรงที่ว่าตัว Star-Lord เนี่ยเขาจะมีความแบบทำ skill ได้ถี่กว่านะคะ รัวกว่า แล้วก็จะมีว่า อุปกรณ์ค่อนข้างที่จะเยอะคล้ายๆเหมือนนาตาชา มีอุปกรณ์ มีปืนระเบิด ปืนไฟ ปืนน้ำแข็งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่เขาจะทำ damage ได้เร็วกว่า จะไม่เน้นแบบว่ายิงแบบตุ้มตุ้มตุ้ม แต่จะเน้นยิงแบบรัวๆเร็วๆอะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นแบบการยิงเร็ว ใครชอบแบบเร็วๆพลิ้วๆยิงระยะไกลก็ Star-Lord เนาะ ต่อไป Storm อันนี้ก็เป็นเวทเหมือนกัน มาในตัวแทนของเวทผู้หญิงแล้วกันนะ เพราะเวทผู้ชายคือ Doctor Strange เวทผู้หญิงก็เป็น Storm Storm เนี่ยจะเป็นเวทเกี่ยวกับพายุสายฟ้านะ จะมี CC เหมือนกัน แต่ว่าจะไม่หนักเท่า Doctor Strange นะคะ นางจะมีพวกแบบแช่แข็ง มีแบบยกลอยอะไรเงี้ย เป็นแบบเป็นลมพายุ อะไรอย่างเงี้ยนางจะมีนะคะแกแล้วก็เป็นแช่แข็งเป็นหลัก แล้วก็เป็นทำปฏิกิริยาช็อตไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามดีไซน์ของนางนั่นแหละตามลักษณะของสเกลพลังของนางนั่นเองค่ะ ก็ใครชอบรูปแบบไหนก็ไป F กันได้ทั้งหมด 8 ตัวเจ๊ถือว่าเยอะมากนะคะแกแต่ถึงจะเป็น 8 ตัวอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ซ้ำนะ เนื่องจากว่าตัว costume นางอ่ะนางสามารถ adapt เองได้ไงเราก็อาจจะดีไซน์ Storm ในชุดที่เป็นเวอร์ชั่น Storm ของเราเองได้โอ้สำหรับใครอยากดูสะอาดักดูชุด costume แม่ๆเจ๊ก็มีการรีวิวไว้ให้แล้วนะคะ เข้าไปดูได้นะจ๊ะ เอาละค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะ แกสำหรับการรีวิวเกมนี้คร่าวๆเนาะระบบคร่าวๆเนาะให้รู้ๆรีวิวกันตรงๆไปเลยให้รู้ๆกันไปเลยว่าเกมมันลักษณะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะแต่สิ่งหนึ่งที่โอเคมากก็คือความเอฟเฟกต์ความเอฟเฟกต์ความอลังการงานสร้างของตัวเอฟเฟกต์ละเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคมากนะคะมันค่อนข้างที่จะอิ่มกับความเอฟเฟกต์ความแอคชั่นแบบอลังการขายความอลังการของจริงเอฟเฟกต์ผิวจริงอะไรอย่างนี้ ก็เลิศอยู่เนาะส่วนรูปแบบการเล่นก็เหมือน MMO ทั่วไปนะคะก็คือเล่นไม่ยากของหาไม่ยากระบบไม่ยากนะคะสามารถเล่นแบบเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็คือรู้เองถ้าไม่กด auto แล้วก็หลับนะคะแกถ้าไม่กด auto แล้วไปนอนนะไม่ใช่แบบเกมน่าเบื่อนะหมายถึงว่าถ้ากด auto แล้วไปหลับก็อาจจะไม่รู้เรื่องระบบไหนทำอะไรได้อะไรอย่างนี้เนาะอ่ะสำหรับวันนี้เจ๊ขอไปเก็บเลเวลก่อนละกันอย่าลืมนะคะวากันดา6มาเล่นกันนะคะสำหรับคลิปหน้าเจ๊จะมีอะไรเด็ดๆดีๆแซ่บๆก็อย่าลืมกดติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเดี๋ยวขอนี้ไปเก็บก่อนนะคะคอนเทนต์ค่อยตามมาเก็บเวลก่อนเข้าใจปะ